เดี๋ยว
เอ็มไปเอาจากไหนมาวะเอ็ม เอ็มมันบอกว่าอะไรรู้ปะ มันบอกว่า
น้องเอ็มยังไม่ได้ให้มา
เอ็มมันบอกว่าเขาก็รู้กันหมดแหละพูดงี้กับพี่
พี่แดงเอาลูกโป่งหนีได้ปะ
เช้ามากวันนี้ ก็ดูดิมันหนัก
ระวังรถนะครับระวังรถนะครับ
นี่สวยจัง
เดี๋ยวสวยเท่ามิ้นเปล่า
อะไรวะ
ใจเย็นนะ
ใจเย็นนะอะไรวะ
เดี๋ยวเข้าตัว
พี่เกดอยู่ไหน
มาให้โดนแซวเปล่าๆคืออะไร
ไม้โดนพี่เกดหายพี่เกดอยู่กับนุงหนิงเปล่า หลายคู่เพื่อน
นี่ก็พี่น้อง ดูทำหน้าดิคืออะไร
อีกไหม
เอ็ม เอ็ม อีกไหม เอ็มทำหน้าเอ็มทำหน้าเหมือนไม่เชื่อพี่
มาแล้วรถมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ไปอย่าลืมเอานั่นให้พี่
เอาไงพี่อุ้มกลับกับพี่เกด
กลับไงวะเนี่ย
ไม่จะกลับวันนี้ได้นะ พี่แตง
คืออะไรก็ส่ง